ศรีตระกูลที่นำไปสู่หัวเข็มต้องแข็ง ต้องแลความรู้ความสามารถทุ่มเท
สำหรับกิจกรรม จังหวัดสนิงกุยกล้วย ตำบลศรีตระกูลนะครับที่ผ่านเจ้า ที่เราจัดโดยกลุ่มสำนึกรักบ้านเกิด ตำบลศรีตระกูลก็บืนจีร่วมนะครับบืนจีจังหวัดนะครับถือว่าไป <coughs> เกิดเรื่องที่อ้อเรื่องชุมชนแล้วก็เรื่องตำบลที่อ้อนานี้นะครับก็คืออ้อที่บืน จังหวัด แนวคิดนะครับจังหวัดความคิดของ กุยที่ เกิดความคิดเกิดความหวังดีเรื่องตำบลนี่นะครับโดยเฉพาะ ผู้นำชุมชนนะครับโดยเฉพาะปราชญ์ชุมชนนี่แล้วก็ กุยรุ่นทำไมที่กูเรื่องชุมชนไอ้ตั้งเกิดมุมมองทำไมเปลืองอย่างนะครับ ที่ว่าอัน บืนจะขึ้นต่อนะครับมาให้ถึงวอนนอนนะในต่อจีนะครับ มุมมองนี่หมายถึงว่าไอ้ถึงจะช่วยอันให้บืนขึ้นแล้วก็วางแผนต่อเรื่องชุมชนตัวเองเรื่องตำบลตัวเองต่อจีนะครับอันนี้ก็ถือไปเกิดเรื่องที่ออกก็ถือว่าไปนะบืนคุยเรื่องราวเรื่องอดีตที่ผ่านเจ้าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของชุมชนที่ผ่านเจ้าอันนี้คือมุยนะครับบ้าก็คือเรื่อง สถานการณ์ปัจจุบันนะครับเรื่องตำบลคีนะครับว่าไปเกิดสถานการณ์นานานี้นะครับ เกิดจุดเด่นเกิดจุดด้อยนานานี้เกิดปัญหาเกิดอุปสรรคนานานี้แล้วก็ช่วยกันออกความคิดออกแนวคิดการแก้ไขปัญหา ในตอนคีนะครับ แล้วก็เตือนมืออย่างนึงคือนาโซจะเตเรื่องในอนาคตเลยนะครับเรื่องในอนาคตว่าไปควรที่จะ ขับเคลื่อน หรือ พัฒนาตำบลจีในนานานี่นะครับก็เราคุยสามหัวข้อ หลักๆนะครับแล้วก็ใน3หัวข้อคือถึงเกิดประเด็น3อย่างนะครับที่สำคัญดีนะครับโดยเฉพาะ ไอ้เกี่ยวกับประเด็นเศรษฐกิจ เรื่องชุมชนนะครับเกี่ยวกับรายได้การหารายได้การประกอบอาชีพ นี่ของชุมชนนะครับ แล้วก็ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องสังคมนั่นเองนะครับเกี่ยวกับประเพณีวัฒนธรรมของชุมชน นะครับแล้วก็จะมีอย่างนึงก็คือประเด็นเกี่ยวกับการเมืองท้องถิ่นนะครับการคัดเลือกการสรรหาผู้นำท้องถิ่นนะครับอันนี้ก็ ถือว่าไปเกิดเรื่องที่สำคัญนะครับสำหรับ ว่า อันลบจกกึดว่าอันกึดต่อนะครับอันนี้ก็ ถือไป เกิดจุดเริ่มต้นที่อ้อนะครับพอไปหลังจาก งานในแล้วจีก็ ไอ้ก็ถึงเกิดการเผยแพร่ทางโซเชียลนะครับก็สามารถ กุยที่กูลังโทตัวเองนะครับแล้วก็กุยที่ว่างานกู ต่างจังหวัดนั่นนี่ก็เราก็บืนติดตามเราก็บืนติดเพื่อแล้วก็เราก็อาจจะช่วย กึดบืนแล้วก็ช่วย อันความเห็นบืนนี่ก็เป็นเรื่องที่ออนะครับถือว่าไปก็ส่วนร่วมในการกำหนดอนาคตของตำบลนะครับอันนี้ก็ต้องชื่นชมกลุ่มสำนึกรักบ้านเกิดตำบลศรีตระกูลนะครับที่จัดเวทีบืน อย่างอ้อนะครับ
นะครับช่วยกันสร้างสรรค์ช่วยกันแลกเปลี่ยนนะครับในประเด็นสุดท้ายของวันนี้นะครับการเมืองที่สร้างสรรค์ ตัวนี้